ปั๊มน้ำ capacitor เสื่อมนะครับ capacitor เสียนะครับ เอฟ ซี ส่งมาพันใหม่นะครับ ตัวนี้ test ลองงานแล้วใช้ได้นะครับ ไม่ได้พันใหม่นะ ก็เปลี่ยน capacitor อย่างเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจมีปัญหา ทักข้อความมานะครับ ช่างจะบอกนะครับ แต่ถ้าอยากให้ช่างแก้ปัญหาให้ก็ถ่ายรูปคู่กับการ test ลองงานนะครับเพราะช่างบอกทุกอย่างแล้วนะครับ บอกว่า capacitor เสียนะครับ แต่ เอฟ ซี ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ส่งมาพันใหม่นะครับดังนั้นการพันใหม่มันมีราคาที่สูงนะครับ แต่ร้านช่างถ้าเช็คแล้วไม่เสียจะไม่พันใหม่ให้นะครับ โอเคครับ ตัวนี้ capacitor เสื่อมนะครับ แล้วก็จะส่งกลับนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ไม่ช็อตไม่ดูดไม่รั่วนะครับ ใช้ได้นะครับ โอ้ กระแสก็ปกตินะครับ เปลี่ยน capacitor ใหม่นะครับ โอเคครับ